รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ บริษัท J.I. Richer จำกัด ร่วมกับ
กองทัพบกเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชน กรมกิจการพลเรือนทหารบก AOT บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลช่วยราษฎร์เสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรม ไทยสเตชัน สถานีโทรทัศน์เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ขอเป็นข้าพระบาททุกชาติไป
เสนอรายการ ผู้นำคนเด่น
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการผู้นำคนเด่นค่ะแล้วก็ต้อนรับคุณก้องหล้าลูกไทยกลับบ้านด้วยนะคะ
ครับ ครับ
หลังจากที่ไป
ฮะ
จะไปหลงแสงสีศิวิไลในกทมไม่ใช่ไปหลงเรื่องของพรรคการเมืองอยู
อ๋อ่ เอ๊ะบางทีคุณยดา
มีข่าวมีกระแสอยู่ว่าจะไปลงปฏิลิสไปลงสสเขตนั้นเขตนี้
คุณก้องหล้าน่าสงสาร พูดกับผม ด้วยโทรศัพท์ ท่านพ่อไม่ต้องห่วงผม ทำงานเพื่อ มันชื่นใจ ชื่นใจจริงๆ
ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจอันสำคัญนะครับของพวกเราชาวความหวังใหม่ที่ อดีต
ค่ะ
มันก็เป็นสิ่งที่ผ่านไป
ค่ะ
นะฮะจะเรื่องของพรรคการเมืองก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับทั้งพี่น้องประชาชนแล้วก็รวมไปถึง
ค่ะ
พี่ๆนะฮะทางพรรคการเมืองหลายๆพรรคนะครับที่ให้เกียรติกับก้องหล้าอย่างมาก
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีช่วงระยะหนึ่งที่ผมอาจจะหายจากหน้าสื่อ
ค่ะ
จากทางรายการผู้นำคนเด่นก็ดีหรือว่าโทรทัศน์ไทยสเตชันก็ดีหรือว่าจะทางหนังสือก็ดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะทางวิทยุก็ดีก็ต้องเคลียร์ตัวเองหมด
เออ
นะฮะแต่ปรากฏว่าวันนี้กำลังบอกว่าความเป็นตัวตนของผมเนี่ยก็คือตรงนี้แหละฮะคือความเป็นพิธีกร
อืม ค่ะ
หรือว่าโฆษกวิทยุที่คุณคุ้นเคยในนามก้องหล้าลูกไทย
ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือแม้กระทั่งหลายคนถามว่าเมื่อตอนที่ไปบริจาคน้ำท่วม
เออชาวสุราษฎร์ธานีผิดหวังมาก
ที่ บ้านเกิดตัวเอง
บอกว่าบ้านเกิดตัวเองที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแต่ปรากฏว่าไม่มีภาพของคุณก้องหล้าลูกไทยหลุดมาเลยแม้แต่นิดเดียว
ฮะ
ค่ะ
ก็จำเป็นต้องทำปฏิบัติตามกกต.แล้วก็ทำกฎสถานี
ค่ะ ค่ะแต่เมื่อตอนนี้ตัดสินใจแล้วว่ายังไม่ลงเล่นการเมือง
โทรทัศน์ ยกเลิกไปแล้วฮะผมขอถอนตัวครับ
ถอนตัวจากปาร์ตี้ลิสต์แล้วขอถอนตัวจากสสเขตเรียบร้อยแต่โอกาสหน้า
ฮะฮะครับ ครับ ฮะก็
ถ้าเกิดว่าจะยังมีเนื้อหอมแบบนี้อีกอ่ะ
อันนั้นก็
ก็ไม่แน่ไหม
ค่อยว่ากันนะฮะค่อยว่ากันนะฮะ
ใช่ไหม ค่ะ
ว่าความเหมาะสม
อ่า
นะฮะความเหมาะสม
ค่ะ
ลงตัวแล้วก็วิเคราะห์แล้วประเมินแล้วประมวลแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ถ้าจะใช่มันก็ต้องใช่แต่ถ้าไม่ใช่เราอย่าไปเสียเวลาและเปลืองตัวเลยเพราะว่าการเมืองเนี่ยใครก็พูดกันอยู่ว่าตกลงว่าพูดจริงหรือการเมือง
ค่ะ ค่ะ โอ้แสดงว่าการเมืองเป็นเรื่องโกหกเหรอคะ
วาย
ดิฉันจบรัฐประศาสนศาสตร์นะ
ครับก็ผมก็จบสื่อสารการเมืองปริญญาโทนะฮะปริญญาโทสื่อสารการเมือง
ค่ะค่ะ ค่ะเดี๋ยวก็ตอนนี้กำลังทำ
นะฮะ ปริญญาเอก
ด็อกเตอร์อยู่นะคะค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับสำหรับผู้นำคนเด่นนะครับวันนี้เนี่ยครับนี่คือความที่ผมเป็นตัวของผมเองนะฮะเพราะฉะนั้นเรามาคุยเรื่องของสถานการณ์บ้านเมือง
อืม อ่าใช่
ที่กำลังล่าสุดเมื่อไม่กี่วันเนี่ย
ค่ะ
นะฮะเรื่องของเรือน้ำตาล
เรือน้ำตาล
ล่ม
อ๋อใช่อันนั้นเรื่องของ
ใช่ไหมฮะ ล่มแล้วก็ทำให้ปลาตายเน่าเหม็น
ค่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณน้องล่าคะวันนี้ยาดามีคำถามมานะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราอยากจะให้เสื้อน่ะ
เสื้ออะไรครับ
เสื้อไทยสเตชันเสื้อผู้นำคนเด่นเสื้อรายการเราเนี่ยแหละนะคะเรามีเสื้อมอบให้นะคะคุณผู้ชมสีน้ำตาลคอสีเหลืองสวย
ฮะ เหรอฮะเอาตกลงมีทั้งสีขาวมีทั้งสีน้ำตาล
ใช่แล้วค่ะ มีสีขาวแล้วก็สีน้ำตาลด้วยนะคำถามถามอยู่ว่านะ เรือน้ำตาลเนี่ยล่มใช่ไหม
อืม
ทำให้เกิดวิกฤตน้ำเน่าปลาตาย
อืม
อยากจะถามคุณผู้ชมว่า เหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นในแม่น้ำอะไร
อืม โอ้โห
มีกอไก่ขอไข่ให้เลือกนะ
มันอ๋อเหรอกำลังจะบอกว่ามันกว้างไปไหมถ้ามีกอไก่ขอไข่ในสนุก
ค่ะ
นะฮะคือได้เลือก
กอไก่แม่น้ำเจ้าพระยา
อย่าตกใจเลยนะกอไก่แม่น้ำเจ้าพระยา
<laughs> ขอไข่แม่น้ำโขง
ขอไข่แม่น้ำโขง
เอาความขมขื่นไปทิ้งแม่โขง
นะฮะครับคือถ้ากอไก่ก็แม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่ค่ะ
ขอไข่แม่น้ำโขง
เจ้าพระยาที่รักหรือว่าจะเอาเป็นความขมขื่นไปทิ้งแม่โขงคะ
ครับ
นะ
ครับ
วิกฤตเรือน้ำตาลล่มนะคะทำให้ น้ำเน่าปลาตายเกลื่อนกลาดนะคะก็อยากจะถามคุณผู้ชมว่าเกิดขึ้นในแม่น้ำอะไรกอไก่แม่น้ำเจ้าพระยา
อืม อืม
ขอไข่แม่น้ำโขงค่ะ
อ่าฮะ
นั่นคือเรื่องที่ฮือฮามากทุกวันนี้ก็ยังฮือฮากันอยู่นะคะเพราะว่าทำให้บางคนนี่หมดตัวเลยนะ
ครับก็เพียงแต่คุณก็ส่งคำตอบมาผ่านทาง
ค่ะ
SMS เพราะว่าตอนนี้นะครับทางผู้นำคนเด่นและก็NBT
ค่ะ
นะครับได้ร่วมมือกันเรื่องของจะสำรวจผู้ชมนะฮะเพราะฉะนั้นผู้ชมครับเราก็มีรางวัลให้นะฮะในคำถามที่คุณยดาได้ตั้งไปแล้วนะครับว่าเรือน้ำตาลล่มและเกิดวิกฤตปลาตายน้ำเน่าเนี่ยนะฮะเกิดขึ้นที่แม่น้ำอะไร
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม กอไก่
กอไก่แม่น้ำเจ้าพระยา
ขอไข่
ขอไข่แม่น้ำโขง
ค่ะ
นะฮะถ้าเกิดว่าคุณเลือกกอหรือขอคุณก็กดมาแล้วกัน
ค่ะใช่
นะฮะถ้าใครตอบถูก คุณได้แจกกี่รางวัล
มี โอ้โหให้ไปเลยค่ะ5รางวัล
5ท่านแรก
5 ท่านแรก5รางวัลที่ตอบถูกนะคะ
5ท่านแรกที่ตอบถูกนะฮะ
เสื้อสวยๆไทยสเตชัน
ครับ
ผู้นำคนเด่นค่ะ
ก็ส่งมาตามนี้นะครับ SMS ที่ขึ้นอยู่หน้าจอ
ถูกต้องค่ะ
นะฮะแล้วเดี๋ยวก็จะมาเฉลยกันในสัปดาห์หน้า
ค่ะทีนี้คุณก้องหล้าคะมาพูดถึงเรื่องการบ้านการเมืองกันบ้างวันที่3กรกฎาคม
นะครับ ที่จะมาถึง
เราก็คงจะต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพราะว่าตลอดเวลาเนี่ยจะเป็นคุณก้องหล้าลูกไทยยาดาถาวรไม่เคยเลยแม้แต่ครั้งเดียวที่จะนอนหลับทับสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นสนามเล็กสนามน้อย
ผมต้องออกตัวก่อนนะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าผม <coughs> ที่ไม่ได้ลงในเขตหรือว่าปาร์ตี้ลิสต์
ถูกตัดสิทธิ์ไปเหมือนกับพลดอนเหมือนกับสุนารีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไม่ใช่นะ
ฮะไม่ใช่ฮะผมใช้สิทธิ์ตลอดฮะคืออย่างน้องสุนี่ก็ไปว่าเขาไม่ได้เพราะบางทีตอนนั้นเขาอาจจะไปรับงานร้องเพลง่
ใช
นะฮะก็เป็นธรรมชาติภราดรก็เหมือนกันก็อาจจะต้องไปอะไรอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทราบข่าวว่ามีปาร์ตี้ลิสต์อีกหลายๆคนหรือว่าสสหลายๆคนเหมือนกันที่โดนตัดสิทธิ์นะฮะ
อืม ค่ะ
วันนี้เนี่ยนะฮะในเรื่องของการเลือกตั้งที่จะมาถึงเนี่ย 3 กรกฎาคมเนี่ยครับพิจารณาดีๆ
อืม ใช่
นะฮะเพราะว่ามีคำติดตลกของภาษาชาวบ้านเนี่ยอยู่มากมาย
ค่ะ
นะฮะก็สสปาร์ตี้ลิสต์125 นะฮะที่เหลืออีก375 รวมกันไปแล้ว500นะฮะพอบอกว่า500ทำให้ผมไปคิดถึงที่มีป้ายแทรกเข้ามาก็เลยบอกว่าป้ายนั้นถูกกฎหมายหรือไม่
ค่ะ <chuckles> ค่ะ เออ
นะฮะที่โหวต no no โหวตอะไรเข้ามาอันนี้ก็คือไม่ได้ไปต่อต้านนะฮะแต่ถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ผมก็ไม่ได้ลงเลือกตั้งแล้วอยู่มีป้ายก้องหล้านะยืนอยู่ปั๊บก็มีด้วยนะฮะวางด้วยเนี่ยผมจะมีความผิดไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะผมว่าผมต้องมีความผิด
อ๋อทำสิงวดนี้ไม่ได้ลงงวดหน้าละกันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอ้
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ก็ไปต่อ
ค่ะ เออ
ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าพรรคการเมืองที่จดถูกต้องเนี่ยต่างแต่ละคนก็กำลังจะรวมตัวแล้วแต่ละพรรคก็รู้สึกบอกว่ารู้สึกแย่จังเลย
เออ ค่ะ
เอ๊ะเริ่มมากฎหมายไหนโผล่เข้ามานี่มาวางเรียงเรียงเรียงแล้วก็เป็นหน้าเสือหน้าหมูหน้าสุนัขหน้าควายหน้าตัวเงินตัวทองอย่างที่คุณยาดาว่าใช่ไหมฮะผูกไทใส่สูทเรียงมันอยู่ก็เลยรู้สึกว่ากำลังดูถูกท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติหรือเปล่า
ค่ะ เออ <clears throat> ใช
นะฮะอันนี้ก็
่ ถ้าอย่างนั้นคุณก็ล่าคะการที่คุณดูถูกสมาชิกผู้ทรงเกียรติก็แสดงว่าคุณดูถูกประชาชนด้วย
ใช่
ถูกไหมคะ
นะครับอันนั้นก็คงต้องพิจารณากันละครับทีนี้มันก็จะมีอยู่ว่าการที่สมาชิกผู้ทรงเกียรติได้รับเกียรติจากพี่น้องประชาชนเนี่ยนะคุณยดา
ค่ะ ค่ะ
ก็กลับกลายเป็นว่า เริ่มต้นเนี่ยก็คือความเป็นพี่เป็นน้อง
อืม ค่ะ
ในช่วงระยะนี้เนี่ยคุณจะมีพี่น้องเต็มหมดเลย
สวัสดีครับ <chuckles> สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง <chuckles>
ว่าที่ผู้สมัคร คว้าไมค์ปั๊บอันดับแรกผมเชื่อเหลือเกิน
เออ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
เออ
เพื่อนพ้องน้องพี่
เป็นญาติกันทันทีเลย
ไม่รู้ญาติฝ่ายไหนมาขุดกันอุตลุด
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแต่หลังจากที่ได้เข้าสภา
อ่ะเป็นไงฮะ
เราก็จะไปหา
<coughs> ไปหาญาติเรามั่ง <laughs>
มาหาใครมาหาญาติผมครับเพราะตอนนั้นเขาไปเคาะประตูหวัดดีครับพี่ก้อง
เอ
หวัดดีน้องยาดา
เออ
หวัดดีไม่ดีหวัดดีคุณพ่อคุณแม่อ้าวไม่รู้ก็ตั้งยังไงล่ะตระกูลมากันตั้งแต่ปางไหนนะฮะก็นับกันอุตลุดแล้วครับ
เออ อา เออ ค่ะ
ตกใจก็ไหว้
อืม
หันซ้ายก็ไหว้
ค่ะ
นะฮะอะไรหล่นตกใจสวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ก็ฝากท่านถึงท่านผู้ที่จะเป็นสสในอนาคตหรือรัฐมนตรีก็แล้วแต่นะคะว่าตอนนี้คุณเคยหาเสียงเคยให้นโยบายหรือว่าให้ความเป็นกันเองกับพี่น้องประชาชนแล้วหลังจากที่คุณเข้าสู่สภาแล้วได้สิ่งที่คุณต้องการแล้วก็ดูแลเขาเหล่านั้นนะให้สมกับเป็นญาติ
ครับ ให้เสมอต้นเสมอปลาย
อื ม
ในตอนแรกที่คุณพูด
ถูกค่ะ
นะฮะหนึ่งพูดว่าพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะ
ก็ต้องเป็นพ่อแม่พี่น้องตลอดไป
ค่ะถูกค่ะ
นะฮะแล้วก็ <coughs> วันหนึ่งปั๊บมันก็กลับกลายเป็นท่าน
อืม
พอท่านปั๊บเขาก็บอกว่าคุณเป็นใครคุณได้นัดไว้หรือไม่ไอตอนมาหาเราคุณก็ไม่ได้นัดนะ
อา ใช่ <laughs>
เราก็ยังไม่ทันได้ต้อนรับเลยมาเคาะประตูแล้ว
เออ เออเออ
เราก็งวงเงียอยู่ดีไม่เปิดประตูว่ามาหาใครนัดไว้หรือเปล่า
เออ เออ
อ๋อผมจะมาหาเสียงครับเลือกผมนะครับ
เออ
นัดไว้หรือเปล่า
เออ
เดี๋ยวสิไปรอข้างนอกก่อน
เออ
เดี๋ยวขอเปลี่ยนผ้าเช็ดตัวก่อน
เออ
นุ่งผ้าขาวม้าอยู่ มาหาไม่ได้ทักบอกกันเลยนะทีพอถึงเวลาไปหาคุณคุณบอกว่านัดไว้หรือเปล่า
เออใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับไปไตร่ตรองดีๆแล้วก็พี่น้องประชาชนด้วยนะครับว่า
ค่ะ
เวลารับเงินแล้วเข้าคูหา
อืมไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องการไม่จำเป็น
ก็ไม่ต้องไปกาเขาหรอก แค่เริ่มต้นก็รู้แล้วว่าเขากำลังจ้างให้คุณไปเลือกเขา
ค่ะใช่
นะฮะ
ค่ะเขาจะเข้าสู่สภาทำหน้าที่การเมืองเพื่อปากท้องของพี่น้องประชาชนเขาต้องไม่ซื้อเสียงค่ะนะคะแต่ถ้าเขาซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงเมื่อไหร่ก็แสดงว่าเขาเข้าสู่สภานั้นเพื่อทำธุรกิจถูกไหมฮะ
กำลังทำบาป ก็ต้องไปเอาคืนเนี่ยฮะเป็นธรรมดาหว่านพืชก็ต้องหวังผล
ใช่ถูกต้อง ใช่ค่ะ
นะฮะเอาเงินซื้อคนก็ต้องหวังเงินเอากลับ
ค่ะ
เป็นเรื่อง
ค่ะที่ต้องพูดคุยกันเรื่องของการเมืองเพราะว่าเป็นเรื่องของพวกเราทุกคนใกล้ตัวทุกคนแล้วก็ใกล้วันเข้ามาแล้วคือ3กรกฎาคมแต่ว่าตอนนี้นะวินาทีนี้อย่าลืมกับคำถามที่ถามคุณว่า
ธรรมชาติ
ค่ะ
สถานการณ์มันเพิ่งหมาดๆนะฮะเกาะติดสถานการณ์ก็พาดหัวข่าวกันทุกหน้าข่าว
ใช่ค่ะ อืม
เรื่องของเรือน้ำตาลที่ล่มแล้วก็ทำให้เกิดวิกฤตน้ำเน่าเสียปลาตาย
ล่ม อืม
นะฮะถามว่าเกิดขึ้นในแม่น้ำอะไรที่เรือไปล่ม
กอไก่ค่ะแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะขอไข่ก็คือแม่น้ำโขงนะคะคำตอบถ้าคุณรู้แล้ว5ท่านแรกที่ตอบถูกค่ะ SMS มานะคะเราจะมีเสื้อผู้นำคนเด่นสวยๆให้กับคุณ5 ท่าน5รางวัลค่ะ
เลือกเลยนะครับถ้าเกิดว่า
มีสีขาวกับสีน้ำตาลค่ะ
เลือกเลยว่าถ้าเกิดเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาก็กดกอไก่
อืม
ถ้าเกิดว่าแม่น้ำโขงก็กดขอไข่
ใช่ค่ะ
ส่งเข้ามาด่วน5ท่านแรกที่ตอบถูกเราจะให้เสื้อ
ค่ะ
ผู้นำคนเด่น
ค่ะ
นะฮะ5ท่านแรกนะฮะก็เท่านั้นเองนะครับสัปดาห์หน้าจะมาเฉลยกัน
ค่ะ ใช่
วันจันทร์หน้านะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเราคุยเรื่องของสถานการณ์บ้านเมือง
ค่ะ ใช่
เรื่องของ เหตุการณ์ของการเลือกตั้งที่จะมาถึงวันที่ 3กรกฎาคมต้องไปใช้สิทธิ์กันทั่วหน้านะฮะถ้าเกิดนับพรรคแล้วอย่างที่เราบอกไปแล้วนะครับว่าที่เรารู้มาได้หมายเลขมาทั้งหมด40พรรคใช่ไหมฮะที่นับกันทั้งหมดนะ
ค่ะ ค่ะ ไล่กันตอนนี้ก็ไม่หมดแล้วค่ะ
ไอ้พรรคที่ไม่ได้ไปจดไม่ได้ไปขึ้นก็ยังมีอีกเยอะนะ
อ่า
ฮะของเราก็มีพรรคเหมือนกันเดี๋ยวช่วงหน้าค่อยมากันแต่ตอนนี้นะครับก็พักครับพักสักครู่
ค่ะ ค่ะ สักครู่ค่ะ
สนับสนุนโดย กองทัพบกเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชน กรมกิจการพลเรือนทหารบก AOT บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลช่วยราษฎร์เสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรม ไทยสเตชัน สถานีโทรทัศน์เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ขอเป็นข้าพระบาททุกชาติไป
บริษัท J.I. Richer จำกัด
เมื่อคืนนี้ดูละครไหมนางเอก เปลี่ยนใหม่ให้หมดพวกเราจะรวยแล้ว ได้เลขล็อกจากสลาก3ตัวตรงๆน้องเอ้ย เลขล็อกมันไม่มีหรอกมันมีแต่เลข
อย่าเชื่อจดหมายหลอกลวงสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่อยากให้คนไทยถูกหลอก
เรื่องของการต้านภัยยาเสพติดนั้นน่ะมันก็เป็นสิ่งสำคัญเลิกติดยาเสพติดวันนี้สนใจสอบถามเลยนะครับที่ 089 995 6552
สนับสนุนโดยกองทัพบก
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่อยากให้คนไทยถูกหลอก
กลับเข้าสู่รายการผู้นำคนเด่นกันต่อค่ะคุณผู้ชมคะคุณก้องล่าคะภาพที่หายไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณก้องล่ามองหน้างงๆนะคะ
ครับ อืม ฮะ
คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยช่วงนั้นอยู่ในช่วงของการตัดสินใจว่าคุณก้องล่าจะลงเล่นการเมืองหรือไม่เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพทั้งหมดดิฉันเลยต้องเซ็นเซอร์เองโดยที่
อืม อืม
NBT ไม่ต้องเซ็นเซอร์เลยล่ะค่ะ
ให้เกียรติกันให้เกียรติกันก็คือเราทำด้านสื่อ
นะคะค่ะค่ะ ดิฉันตัดภาพของคุณออกหมดเลยค่ะ
อ่าฮะคือเราจะรู้อยู่แล้วครับไม่มารบกวนหรือว่ามาต้องมีปัญหากันภายหลังนะครับเราทำด้านสื่อเราต้องเรียนรู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณจิดาทำถูกต้องแล้วนะฮะพอไม่มีภาพผมปั๊บเนี่ยนะฮะก็มีโทรศัพท์เข้ามาหาผมเยอะแยะคนในแวดวงก็จะรู้เลยว่าแปลว่ากล้องล่าลงการเมือง
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะไปลงพรรคไหนอะไรยังไงเนี่ยนะฮะ
คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมคือตอนแรกเนี่ยโดยนโยบายของคุณก้องหล้าคือไม่ได้มีนโยบายว่าจะลงเล่นการเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยการ
จะมาลงเล่นการเมือง
plan งานที่จะเรื่องของช่วยบริจาคไป
เป็นเรื่องปกติ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยเราวางแผนกันมานานมากแต่ก็ถูกเลื่อนถูกเลื่อนถูกเลื่อนจนท้ายสุดเนี่ย
เป็นเรื่องปกติเต็มที่ฮะ อืม อืม
ได้ไปก็วันที่ ยุบสภาพอดี ถูกไหมฮะ
<laughs> ฮะ
เพราะฉะนั้นเราก็ไปทำหน้าที่ของเราตามปกติที่รับปากพี่น้องประชาชนไว้อันนั้น
ครับ ผมก็ทำหน้าที่พิธีกรปกติฮะ
<laughs> พี่น้องประชาชนจริงๆพี่น้องญาติพี่น้องญาติโกโหติกากันจริงๆตลอดไปนะคะเวลาที่ต้องทำหน้าที่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราทำงานพอจะลงเล่นการเมืองปั๊บเราก็เลยจะต้องมีการตัดภาพคุณก้องหล้าออกก็สุราษฎร์ธานีก็โทรมาถามว่าพันพรื้
ฮะฮะ ครับ ครับ ครับอืมอืมอ่า อืม <laughs> คือจริงๆแล้วถ้าเกิดไปดูภาพเต็มๆเนี่ยผมก็ยังคงเป็นคนที่เปิดประเด็นเปิดรายการ
ใช่
ทำหน้าที่พิธีกรอยู่ตลอดก็แปลให้รู้นะคุณยดาคือแปลให้รู้อยู่ว่า
เรามี
ผมไม่ได้ตัดสินใจที่จะลงเล่นการเมืองเลย
ใช่เรามีภาพฟ้องเลยว่าเรามีการบันทึกพิธีกรมาเรียบร้อยทุกอย่างเลย
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นจะมีเบื้องหลังทั้งหมด
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าผมเป็นคนวางแผนไว้แล้วว่าผมเล่นการเมืองเนี่ยนะฮะผมก็จะไม่ลงไปร่วมซีนร่วมเฟรม
ค่ะ ค่ะ
กับทีมงานให้ต้องมาคอยตัดผมออกอย่างไม่ให้เสียเวลาใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ พูดไปก็จะแลดูกระไรหลุก็เลยตอนนี้เตรียมภาพไว้ให้ดู
ก็เลยอยากจะให้พี่น้องชาวสุราษฎร์หรือภาคใต้นะฮะพุนพิน
ค่ะ
หรือว่าทั่วประเทศเองก็ได้รู้ว่าก้องหล้าก็ยังทำหน้าที่เป็นพิธีกรและเป็นสื่อปกตินะฮะขวัญใจคนเดิม แบบพี่เป้าอยู่เหมือนเดิม
<laughs>
<laughs> นะฮะก็อยากให้ไปย้อนดูกัน
ค่ะ
ดีไหมครับอยากไปย้อนดูกันนะครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้ก็พร้อมแล้วค่ะ
ครับ
ในยามที่ท้อแท้ ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิต หม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้าง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ต้องบอกว่าขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการผู้นำคนเด่นอาจจะแปลกและแตกต่างนิดนึงนะ
วันนี้ ครับ
ว่าไงครับคุณยาดาแปลกยังไงครับ
ค่ะคือแปลกและแตกต่างปกติเราจะสัมภาษณ์ CEO สัมภาษณ์รัฐมนตรีสัมภาษณ์นักการเมืองสัมภาษณ์เจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแต่วันนี้เรามาลุยพื้นที่มา
ครับ ครับ ครับ
ครับ
พบชาวบ้านนำข้าวของต่างๆมาบริจาคชาวบ้าน
ครับ ครับตื้นตันใจคุณยาดาเห็นแล้ว
นะคะ
หลังจากน้ำลดแล้วคุณยาดาดร.
ใช่ค่ะค่ะ
ยาดาคุณก้องได้มา
ค่ะ
จัดอย่างนี้เนี่ยผมว่าดีแล้วครับท่านผู้ชมสุดยอดครับ
ค่ะ
ครับเห็นแล้วก็ตื้นตันเพราะตัวผมเองเนี่ยทำหน้าที่พิธีกรมานานพอกลับบ้านเกิดเนี่ยก็คือพูดอะไรไม่ค่อยออกเลย
ค่ะ ค่ะ และตรงนี้เรายืนอยู่ที่วัดเขาศรีวิชัยอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะแล้วก็วันนี้คุณไก่ทัศนัยบรรคงเองก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญในการทำให้โครงการประสบความสำเร็จค่ะ
คนนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่เลก็มา
พี่เลก็มา
ค่ะพี่เรก็มาค่ะ
สวัสดีครับก็ตั้งใจมาฮะตั้งใจเพื่อพี่น้องชาวใต้
ค่ะ ค่ะ
นะชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีเห็นเดือดร้อนกันเยอะมาก
เดือดร้อนกันเยอะมาก
วันนี้เราอาจจะมาไม่ทั่วถึงเท่าไหร่
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเราก็ตั้งใจมากัน
ใช่ค่ะ
คือโดยพี่ไก่และพี่ก้องแล้วก็คุณยาดา
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
ร่วมกันนะฮะร่วมกัน
ได้บุญ
พี่น้องชาวไทยนะฮะถ้าหากว่าเราเห็นว่าใครเดือดร้อนเราช่วยเหลือกันนะครับ
มีจิตอาสามีจิตเป็นกุศล
ช่วยเหลือกัน
ครับ
ประเทศไทยก็จะมีความสุขค่ะ
นี่โอ้ โหเพียบเลยเห็นไหมข้างหลังนี่
ดูได้ดูได้
ด้านหลังนี่คือทีมงาน KSR นะคะมีทีมน็อตกรุงเทพมีจตุจักรพลาซ่ามีจากกองทัพบกจากกองทัพไทยค่ะอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าเราไม่ได้เฉพาะจุดว่าเราต้องมาที่สุราษฎร์ธานีถ้าเป็นที่อื่นๆที่เดือดร้อนนะคะคุณไก่
แล้ว ว่า
ครับ
พวกเราทุกคนก็ยินดีนะคะ
ครับ
ในขณะที่ตอนนี้ทาง กำนันทางผู้นำพื้นที่กำลังที่จะประกาศรายชื่อกันอยู่ฟาคอนจะพูดอะไรหน่อยไหมคะ
ก็ดีใจนะครับพวกเราทั้งหมดที่มาช่วยเหลือคนที่ลำบากจริงๆนะครับลำบากเยอะๆที่เจอภัยธรรมชาติเที่ยวนี้นะครับมาด้วยใจจริงๆครับ
ค่ะ
นี่คุณก้องคุณยาดานี่เลย
ครับ
ไปไหนท่านผู้ชมถ้าตรงไหนเดือดร้อนนะครับรายการผู้นำคนเด่นหรือไทยสเตชันเนี่ยบอกมานะครับถ้าดร.ยาดาคุณก้องลงไปส่ง VJ ทีม VJ ของช่องไปดูแลไปดูว่าลำบากจริงเราไปทันที
เราไปทันที
เพราะว่าไม่ว่าภาคไหนคือไทยด้วยกัน
ถูกต้องค่ะ
โดยมีท่านพลเอกนภพลบุญทัพท่านรองสมุราชจงรักก็ได้บอกไว้แล้วว่าตรงไหนเดือดร้อนท่านร่วมด้วย
ครับผม
งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตผมช่วยงานต่อฮะ
ครับเชิญครับ
ชุลมุนอยู่ทางนู้น
เอาเลยฮะ
ในยามที่ท้อแท้ ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิต หม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
สนับสนุนโดย AOT บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่อยากให้คนไทยถูกหลอก
Power Matic www.powermatic.co.th บริษัท JI Richer จำกัด
วันนี้ เราพร้อมต้อนรับผู้โดยสารทุกท่าน พร้อมรองรับการขนส่งสินค้า ด้วยความสะดวกและปลอดภัยได้มาตรฐานโลก ให้สมกับเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทอท.มุ่งมั่นให้บริการและพร้อมต้อนรับคุณเสมอ มั่นใจท่าอากาศยานไทยบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนปลอดภัยคือมาตรฐานบริการคือหัวใจ
เมื่อคืนนี้ดูละครไหม เปลี่ยนใหม่ให้หมดพวกเราจะรวยแล้วได้เลขล็อกจากสลาก3ตัวตรงๆน้องเลย เลขล็อกมันไม่มีหรอกมันมีแต่เลข
อย่าเชื่อจดหมายหลอกลวงสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่อยากให้คนไทยถูกหลอก
เรื่องของการต้านภัยยาเสพติดนั้นน่ะมันก็เป็นสิ่งสำคัญเลิกติดยาเสพติดวันนี้สนใจสอบถามเลยนะครับที่ 089 995 6552
ไทยสเตชัน สถานีโทรทัศน์เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ขอเป็นข้าพระบาททุกชาติไป
โอ้ ปักใต้บ้านเรา โอ้ปักใต้บ้านเรา แม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกล
พี่ก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนวัดเขาศรีวิชัยตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 เด็กบ้านนอก
ค่ะ
นะฮะครับ
ก็เรียกได้ว่าไม่ลืมบ้านเราเนาะ
ไม่ลืมไม่ได้
เพราะบ้านเราเดือดร้อนเราก็ต้องเป็นคนไทยด้วยกันด้วยแถมเป็นบ้านเกิดอีกด้วยนะคะ
ท่วมระดับประเทศท่วมระดับประเทศขนาดนั้นถ้าพี่ก้องไม่กลับมาพุนพินบ้านเกิดเนี่ย
ไม่ได้
เสียชาติเกิดแล้ว
เสียชาติเกิดเลยเนาะไม่ได้เลย
โอ้ต้นยางยังยืนคงทน
คุณผู้ชมครับสำหรับรายการผู้นำคนเด่นนะครับก็ทำหน้าที่ในเรื่องของไทยสารใจกู้ภัยน้ำท่วมนะครับมาที่ตำบลศรีวิชัยที่วัดเขาศรีวิชัยอำเภอพุนพินนะฮะ เบื้องหลังของเรานะครับก็กำนันผู้ใหญ่บ้านกำลังแจกให้กับชาวบ้านเพราะว่าเราแจกกันไม่ไหวแล้วนะฮะคุณไก่ใช่ไหมครับ
จริงนะฮะ
พี่เต๋อ
เยอะมากเลย
พี่น้องประชาชนมากันเยอะมาก
ผมนึกว่ามันมีประมาณสัก200 คนแต่นี่พันกว่า
ครัวเรือน
ใช่
นะครับคุณไก่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจครับที่มา บ้านเกิดของคุณก้องหล้าแล้วก็ดร.ยาดาก็ชวนกันมา
ครับ
หวังว่าโอกาสหน้าทางคุณก้องหล้าคุณยาดาจะได้มาช่วยกันอีกนะครับร่วมกันมาแบบนี้อีก
ครับ
เหนื่อยแต่มีความสุขนะคะแล้วก็ด้านหลังนี้ก็เป็นน้องๆจากค่ายวิภาวดีรังสิตนะคะขอขอบคุณมากค่ะจากกองทัพบกนะคะที่ ได้จัดสรรกำลังของทหารเข้ามาช่วยในการขนสิ่งของต่างๆนะคะ
และอีกท่านหนึ่งที่ลืมไม่ได้คือต้องกราบขอบคุณท่านพลเอกณพลบุญทัพครับ
ครับผม
ดูแลพวกเราเป็นอย่างดี
นะครับก็ท่านก็ดูแลพวกเรามาตลอด
นะ
ครับแล้วก็หลายหน่วยงานนะครับวันนี้รายการผู้นำคนเด่นและก็ไทยสเตชันนะครับต้องขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่ติดตามและเราก็คงจะเดินหน้าต่อไปเพื่อสังคมนะครับ
ต้องฝากเรียนไปยังพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะคะที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้ว่าความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นไม่ใช่มาแค่ที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีทุกๆภาคส่วนของประเทศไทยนะคะถ้าหากว่ามีความเดือดร้อนอย่างไรนะคะทางทีมงานของพวกเราบอกว่ามั่นใจอย่างเต็มที่ที่พร้อมที่จะไปช่วยเหลือเท่าที่เราทำได้
ครับผม
ถึงแม้ว่าพี่น้องประชาชนจะอยู่ภาคไหนก็แล้วแต่ถ้าหากว่าณปัจจุบันนี้เรื่องของธรรมชาติเรื่องของเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยพร้อมที่จะเกิดขึ้นตลอดเวลาเราก็ยังคงทำหน้าที่เป็นสื่อกลางให้กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในที่ตรงไหนเราก็พร้อมที่จะรวมกลุ่มของผู้ที่ใจดีไปช่วยเหลือกันในทุกพื้นที่ค่ะนะคะ
คุณผู้ชมครับ วันเวลามันก็ใกล้จะมาถึงสำหรับการเข้าคูหา
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับว่าเลือกคนที่คุณรักเลือกพรรคที่คุณชอบ
ค่ะก็เลือกคนดีกันแล้วกันนะคะ
เลือกคนดีเข้าสภานั่นแหละครับคือสิ่งสำคัญของพี่น้องประชาชนเพราะว่า สิ่งเหล่านี้กลับมา เข้าสู่ประชาชนในการตัดสินใจแต่ถ้าเกิดคุณเลือกสมาชิกผู้ทรงเกียรติหรือสสเข้าสภาแล้วตอนนั้นวันนั้นก็คืออยู่ในกำมือของท่านสสวันนี้เราตัดสินใจดีๆเลือกคนคนนั้นที่จะไปกุมอำนาจให้กับพวกเรา
คิดให้ดีๆนะคะแล้วก็คิดให้เยอะๆเพราะว่าประเทศชาติของเราอยู่ในกำมือของเขาเหล่านั้นค่ะนะคะ
คนที่เราตัดสินใจไง
ใช่ถูกต้อง
นะครับก่อนจะจากลากันฝากเรื่องของคำถามทิ้งท้าย
ค่ะคำถามวันนี้รายการผู้นำคนเด่นถามคุณผู้ชมว่าตอนนี้นะคะเกิดวิกฤตเหตุการณ์ของเรือล่มทำให้น้ำเน่าปลาตายกันเยอะมากเลยใช่ค่ะเรือน้ำตาลนะคะอยากจะถามคุณผู้ชมว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่แม่น้ำอะไร
เรือล่ม เรือน้ำตาลล่มเนี่ยในแม่น้ำอะไร
กอไก่แม่น้ำเจ้าพระยา ขอไข่แม่น้ำโขงนะคะ5ท่านแรกค่ะที่ตอบถูก
5 ท่านแรกที่ตอบถูก
ใช่ค่ะนะคะ SMS มานะคะเราจะมีเสื้อสวยๆของรายการผู้นำคนเด่นให้กับคุณมีสีขาวและก็สีน้ำตาลค่ะบอกมาด้วยว่าอยากได้สีอะไร
นะครับ ครับแล้วก็สัปดาห์หน้านะครับเราจะมาเฉลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็รายงานให้ทราบว่าผู้โชคดีนั้นเป็นใคร 5 ท่านแรกที่ตอบถูกนะครับ
ค่ะ
SMS ที่ขึ้นหน้าจอรีบกดเข้ามา
ค่ะ
กอหรือขอคุณเลือกให้ถูกต้องกันแล้วกัน
ค่ะวันนี้รายการผู้นำคนเด่นนะคะยดาถาวรคุณก้องหล้าลูกไทยหมดเวลาลงเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ